หนึ่งวันสามน้ำตกที่โขงเจียมอุบลราชธานี เรามาเริ่มกันที่น้ำตกแรกน้ำตกแสงจันทร์หรือที่หลายคนเรียกกันว่าน้ำตกลงรูตอนแรกก็คิดว่าเป็นน้ำตกทั่วไปแต่พอไปถึงคือสวยเลยครับน้ำตกที่ไหลผ่านรูหินขนาดใหญ่ลงมากลายเป็นม่านน้ำตกที่สวยงามยิ่งช่วงที่แสงแดดส่องกระทบละอองน้ำจะเห็นเป็นประกายระยิบระยับเหมือนแสงจันทร์เหมือนที่เขาเล่าต่อกันมาบรรยากาศที่นี่คือสวยจริงๆบอกเลยใครชอบบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นที่นี่คือตอบโจทย์เลย มาต่อกันที่น้ำตกถ้ำกล้องที่อยู่ห่างกันไม่ไกล เป็นน้ำตกเล็กๆมีหลายชั้น แต่ละชั้นตื้นๆน้ำไหลไม่แรงปลอดภัย จึงเป็นที่นิยมในการเล่นน้ำของนักท่องเที่ยว น้ำตกที่นี่จะมีช่วงหน้าฝนระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนตุลาคม
ปิดท้ายด้วยน้ำตกทุ่งนาเมือง เป็นน้ำตกกลางป่า
สายน้ำที่ไหลลดหลั่นตามหน้าผาหิน เสียงกระทบหินทำให้บรรยากาศรอบๆสดชื่น ข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวๆ ลมพัดเย็นสบาย สูดอากาศเข้าไปรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความเหนื่อยล้า รวมๆคือฮีลใจสุดๆ การไปเที่ยวครั้งนี้ทำให้เราได้สัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติ ได้เห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สร้างขึ้นอย่างไม่แต่งเติมอะไรเลย แล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าการได้ออกไปเจอที่แบบนี้บ้าง มันทำให้เราสงบและเบาสบายขึ้นจริงๆ